Android เพิ่มแถบทางลัดใน Facebook
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคครับ จากบริการหมอคอม 1414 plus นะครับผม
YouTube Facebook
ปลดล็อกอุปกรณ์ที่เรียบร้อยนะครับ Android แล้วก็หาแอปพลิเคชัน Facebook แล้วก็ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเปิดเข้ามากัน
Facebook เมนูแท็บ3จาก3
เราไปลบกันแล้วนะครับ เราก็มาเพิ่มกันได้ในระบบปฏิบัติการ Android โอเคครับ เปิด Facebook มาแล้วปัดขวาไปที่เมนูการนำทางหรือทางลัดกันเลย
ไปที่โปรไฟล์ปุ่ม สร้างโพสต์บน Facebook ปุ่ม
โอ้จะสร้างโพสต์แล้วเหรอ
ปุ่มถ่ายทอดสด
โอ้โหเลย อันนี้ถือว่าเลยมาแล้วเลย
สร้างไปที่โปรไฟล์ปุ่ม
บางครั้งเขาก็โฟกัสที่หนึ่งบางครั้งก็โฟกัสที่หนึ่งนะครับ ถ้าเจอที่สร้างโพสต์หรืออะไรให้ปัดซ้ายย้อนกลับมา
เมนูแท็บ 3จาก3
เนี่ย ตอนนี้ผมเหลืออยู่3แท็บเองนะ
การแจ้งเตือนแท็บ
เนี่ย
เลือกแล้ว
ปกติ
ส่งข้อความค้นหาใน Facebook ปุ่ม
เขาจะมาอยู่ที่ค้นหาเนี่ย แล้วเราก็ปัดขวามานะครับ ดังนั้นนะครับ ใครที่เข้าFacebook บน Android เนี่ย เช็คดูดีๆว่าตัวเองอยู่ตรงไหน เพราะว่าเราต้องสังเกตนะครับว่าเราอยู่ประมาณส่วนไหนของหน้าจอ ดังนั้นตอนนี้ผมใช้ TalkBack เวอร์ชันอะไรเนี่ย 8 กว่าๆเนอะ 8.x เนอะโอเคครับ ปัดขวามาที่
ส่งข้อเลือกแล้วฟีดข่าวแท็บ 1จาก3
ตอนนี้ เขาเลือกอยู่ฟีดข่าวใช่ไหมครับ ปัดไปที่คำว่ามูเนเมนู
การแจ้งเตือนแท็บ 2จาก 3 2เมนูแท็บ3จาก 3
นี่การแจ้งเตือนปัดขวาครับ เจอเมนูแล้ว 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไปเพราะเราไปลบแล้วเราจะมาเพิ่มนะครับผม
เมนูแท็บ 3จาก 3เลือกแล้วหน้า 3จาก3
โอเคครับ เขาก็จะขยายออกมาครับ ให้ปัดขวาไปเรื่อยๆ จนเจอการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ เขาจะมีหัวข้อที่ชื่อว่าส่วนหัวคือทุกอันเลยนะ แต่ว่าเราหาการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว
เมนู
ขวาไปเรื่อยๆครับ
ค้นหาปุ่มส่วนหัวคือโปรไฟล์และเพจและส่วนคือย่อแล้วส่วนหัวคือทางและสำคัญและส่วนคือย่อแล้วส่วนหัวคือทางและทั้งหมดตามลำดับตัวอักษรและส่วนหัวคือความช่วยเหลือและการสนับสนุนและส่วนคือ
อันนี้ไม่ใช่นี่โปรไฟล์ นี่ทางลัดสำคัญ ปัดขวาไป อันนี้ทางลัดทั้งหมดปัดขวาไป อันนี้ความช่วยเหลือปัดขวาไป
ส่วนหัวคือการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวและส่วนคือย่อแล้วแต่สองครั้งเพื่อขยายส่วนนี้
นี่ครับ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ การตั้งค่าส่วนหัวคือการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ให้1นิ้วแตะ2ครั้งให้เขาขยายออกมาครับ เพราะเขาย่ออยู่ปุ๊บปุ๊บ
ส่วนหัวคือการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวและส่วนคือขยายและการตั้งค่าปุ่มที่1จาก6
ขยายมาแล้วครับปัดขวาทีนึง นี่ครับ การตั้งค่าปุ่มที่1จากอะไรก็ตาม 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปที่คำว่าการตั้งค่าเฉยๆ
Facebook ย้อนกลับปุ่ม
โอ้โหพอเข้ามาในนี้เพียบเลยครับ ปัดขวามา
ค้นหาการตั้งสแกน QR Code ปุ่ม
สแกน QR Code เราจะค้นหาก็ได้นะ
การตั้งค่าบัญชี
การตั้งค่าบัญชี คือถ้าคุณปัดขวาไปเนี่ยเหนื่อยแน่ครับ เพ <laughs> ราะว่าเยอะมากการตั้งค่า ให้2นิ้วลูดขึ้น2นิ้วลูดขึ้น
บัตเทิลเงินเกณฑ์ทันควบคุมว่าใคร
2นิ้วลูดขึ้นปุ้ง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 2นิ้วลูดขึ้น2นิ้วลูดขึ้น2นิ้วลูดขึ้นจนลูดไม่ได้แล้ว
บัตทาง
ให้1นิ้วแตะตรงกลางหน้าจอ
บัตเทิลเงินการกำหนดลักษณะฟีดข่าวควบคุมและปรับแต่งฟีดข่าวของคุณ
โอ้โห ผมแม่นมากเลยครับ มาอยู่ด้านล่างเลยมาให้ปัดซ้ายย้อนกลับไป
จัดการเนื้อหาที่คุณเห็นในฟีดข่าว
ซ้ายไป
การตั้งค่าฟีดข่าว
นี่คือถ้าถึงการตั้งค่าฟีดข่าวเนี่ยเลยนะครับให้ปัดซ้ายไปจนเจอหัวข้อทางลัด
Button เงื่อน ช่วยให้ทางลัด
นี่ผมปัดมาเจอ
ช่วยทางลัด
ทางลัดนะครับทางลัดนี่คือหัวข้อครับปัดขวามา
ช่วยให้คุณเข้าถึงบริการต่างๆบน Facebook ที่คุณใช้งานบ่อยที่สุดได้ง่ายขึ้น
นี่เป็นชื่อหัวทางลัดและรายละเอียดของการตั้งค่าทางลัดคืออะไรปัดขวาครับ
Button เงื่อนแถบทางลัดกำหนดลักษณะสำหรับทางลัดที่ Facebook ได้รับอนุญาตให้เพิ่มแถบทางลัด
เนี่ยครับหัวข้อนี้โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งผมพูดตามเขาไม่ได้จริงๆคุณฟังตามหัวข้อนี้นะ
Button เงื่อนแถบทางลัดกำหนดลักษณะสำหรับทางลัดที่ Facebook ได้รับอนุญาตให้เพิ่มแถบทางลัด
แถบทางลัดและลงท้ายด้วยคำว่า Facebook อนุญาตให้เพิ่มแถบทางลัดนะครับ1นิ้วแตะ2ครั้งปึ๊บปึ๊บ
Setting ย้อนกลับปุ่ม
ย้อนกลับเราอยู่ที่ปุ่มนี้เรายังไม่ย้อนนะปัดขวามา
แถบทางลัด
แถบทางลัดปัดขวามา
การตั้งค่าแถบทางลัดคุณสามารถเลือกทางลัดที่ Facebook สามารถใช้เพื่อปรับแต่งแถบทางลัดของคุณได้ปิดอยู่1จาก4ในรายการ Internal Setting List for You 4 รายการ
โอ้เขาปิดอยู่ด้วยเหรอเนี่ยหรือว่ามันปิดอยู่เนี่ยเดี๋ยวนะครับ
Watch ค้นหารายการเดิมและวิดีโอยอดนิยมปิดอยู่2จาก4
อ๋อโอเคครับปัดขวามานะครับ ตัว Watch เนี่ย ตอนนี้เขาปิดอยู่ปัดขวาครับ
กลุ่มค้นหาผู้คนที่มีความสนใจเหมือนกันปิดอยู่3จาก 4
อ๋อ กลุ่มก็ปิดอยู่เหรอเนี่ย คือมี4จาก4ไหมหมดแล้ว
Watch ค้นการตั้งค่าแถบทาง
ตรงนี้
Watch ค้นหารายการเดิมและวิดีโอยอดนิยมปิดอยู่2จาก4
โอเค มีแค่นี้เองเหรอ มีแค่นี้เองเหรอ ทำไมบน iOS มีให้ผมตั้งเยอะกว่าดังนั้นนะครับแต่ละคนจะได้การเพิ่มลดที่อาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนกันแหมบน Android ของผมเนี่ยเห็นให้แค่เพิ่ม Watch เข้าไปได้ก็คือดูวิดีโอแล้วก็เพิ่มกลุ่มเข้าไปได้เดี๋ยวเราลองจะเพิ่มทั้ง2อย่างนะ ปัดจนเจอตัวที่เราต้องการเพิ่มแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งให้เขาเปิด อ้าว
เมื่อคุณเปิดใช้ทางลัดคุณอาจยังไม่พบทางลัดในแถบทางลัดได้ทันที
นี่ อ๋อเขาแจ้งไว้เลยนะครับถ้าเราเปิดทางลัดเนี่ยจะยังไม่สามารถพบได้ทันทีโอเคครับปัดขวามา
กลุ่มค้นหาผู้คนที่มีความสนใจเหมือนกันปิดอยู่ 3จาก4
อ้าว กลุ่มก็ปิดอยู่เอาเปิดเปิดเปิดเคาะ
เมื่อคุณเปิดใช้ทางลัดคุณอาจยังไม่พบทางลัดในแถบทางลัดได้ทันที
อ๋อเหมือนกันครับเขาบอกว่าเราจะยังไม่สามารถพบแถบทางลัดได้ทันทีอ๋อต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งเหรอตอนนี้เปิดอยู่ไหม
Watch ค้นหารายการเดิมและวิดีโอยอดนิยมเปิดอยู่2จาก4
Watch เนี่ยเปิดแล้ว
กลุ่มค้นหาผู้คนที่มีความสนใจเหมือนกันเปิดอยู่3จาก 4
กลุ่มก็เปิดอยู่แล้วคราวนี้เราปัดขวาไป
ย้อนกลับปุ่ม
ย้อนกลับกดย้อนกลับออกมา
Facebook Button เงื่อนแถบทางลัดกำหนดลักษณะสำหรับทางลัดที่
แล้วเราก็
Facebook
กดปุ่มย้อนกลับ
ย้อนกลับปุ่ม
ปุ่มนี้อยู่ซ้ายมือบนสุดนะ
Facebook การตั้งค่าปุ่มที่1จาก6อยู่ในตารางในฟีดข่าวแท็บเมนูฟีดข่าวการแจ้งเตือน
แล้วเราก็ ฟีดข่าว อ๋อ
เลือกแล้วเมนูแท็บ3จาก3
ยังมี3จาก3คือไม่ขึ้นครับเขาบอกว่าจะไม่ขึ้นทันทีมันต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหนเนาะเดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะครับ
ส่วนหัวคือ
เราจะโฮมออกมาก่อน
หน้าจอหลัก 1จาก 3 Facebook
แล้วก็ลองใช้ วิธีการเคลียร์แอปออกดูดีกว่านะครับว่ามันใช้เวลาสั้นๆหรือนานกว่านั้นนะครับแล้วเราก็ เข้าในส่วนของแอปล่าสุดหรือภาพรวมกันครับ
แอบล่าสุด Facebook Page
แตะ ที่ข้างๆปุ่ม Home นะซ้ายหรือขวาแล้วแต่ยี่ห้อเครื่องนะครับแล้วหาปุ่ม
ล้างทั้งหมดปุ่ม
ล้างทั้งหมดหรือปิดทั้งหมดให้เจอ แต่ละเครื่องแต่ละยี่ห้ออาจจะไม่เหมือนกันอย่างของผมเนี่ยต้องใช้2นิ้วลูดขวาแล้ว1นิ้วปัดไปทางซ้ายทีนึงจะเจอปุ่มล้างทั้งหมดแต่ของ Samsung เนี้ยต้องแตะที่ปุ่ม Home แล้วลูบขึ้นมาจะมีปิดทั้งหมดลบทั้งหมดล้างทั้งหมดอย่างเงี้ยครับโอเคก็1นิ้วแตะ2ครั้งที่ล้างทั้งหมดลบทั้งหมดปิดหมดไป
หน้าจอหลัก 1จาก 3 Facebook
แล้วเข้า
YouTube Facebook
Facebook ใหม่ดีกว่าเนาะ
Facebook ค้นหาใน Facebook ส่งข้อความปุ่มเลือกแล้วฟีดข่าวแท็บ1จาก4แสดงรายการ
ค้นหาในส่งข้อความ มาแล้วมาแล้ว
Watch แท็บ2จาก4 รายการใหม่10การแจ้งเตือนแท็บ 3จาก 4 2รายการใหม่
อ้าว มาอันเดียวครับเพื่อนๆกลุ่มไม่ยอมมาคือเขาก็บอกแล้วว่าจะมาทีละนิดนะครับผมจะมาอ๋อวัดเราเปิดก่อนก็เลยมาก่อน กลุ่มเปิดทีหลังเดี๋ยวค่อยคงทยอยมานะครับอ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของสื่อการเรียนรู้
หน้าจอหลัก 1จาก 3 Facebook
บทสุดท้ายของชุดนี้และ Facebook ในระบบปฏิบัติการ iOS แล้วก็ Android ที่จะทำให้เราสามารถ เพิ่มและก็ลบ แท็บต่างๆออกจากแถบทางลัดกันได้นะครับหวังว่าความรู้ดีๆอย่างนี้ก็จะนำมาให้เพื่อนๆได้ติดตามแล้วก็คงจะนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในช่วงที่ เราอยู่ที่บ้านหรือออกไปภายนอก ในช่วงนี้ผมก็ทำสื่อด้วย work from home นะครับทำงานที่บ้านแต่ก็ยังมีสื่อความรู้ดีๆอย่างนี้มาฝากกันก็สื่อชุดนี้เป็นรูปแบบของวิดีโอนะครับขึ้นในทั้ง YouTube นะครับช่อง1414 plus แล้วก็หมอคอม1414 รวมถึง ในส่วนของ Facebook นายหมอคอมสิโชค Facebook ของแฟนเพจ1414 plus สายด่วนข่าวสารความรู้ด้วยรวมถึงนะครับเพื่อนๆที่ติดตามทาง1414 กด 9 และกด 2 นะครับก็จะอยู่ในกด 9 กด 2 และกด 4 นะครับเป็นความรู้ทั่วไปจากบริการหมอคอมนะครับผมรวมถึงแท็บ To Read อีกด้วยเช่นกันนะครับเข้าไปในห้องสมุดออนไลน์แล้วเข้าไปรายการจากหมอคอมแล้วเข้าไปที่ความรู้ทั่วไปก็จะมีสื่อการเรียนการสอนชุดนี้นะครับ Facebook เพิ่มลบแถบทางลัดนะครับเดี๋ยวไปตั้งชื่ออีกทีนึงเนาะเพราะว่า จะมีสื่อการเรียนการสอนเป็นชุดย่อยๆแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ติดตามในทุกๆช่องทางที่ผมสามารถนำเขาเรียกว่านำสารต่างๆไปนำเสนอต่อทุกท่านได้กับบริการหมอคอม1414 plus จัดทำโดยสิริโชควรหินันท์นะครับสื่อการเรียนรู้ดีๆอย่างนี้สนับสนุนโดยสถาบันคนตาบอดแห่งชาติเพื่อการวิจัยและพัฒนานะครับลาไปก่อนแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม